ถ้ามีไดร์เป่าผมเอาไดร์เป่าผมเป่าเลยครับให้ความร้อนเขาเลย เพราะเขาจะได้จำศีลง่ายนะขี้เขาเมื่อเขาจะได้ มันออกให้หมดนะฮะอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เช็ดผ้าเช็ดต่อไป เช็ด ผ้ามันจะดูดเมือกดูดอันนี้นะ ค่อยๆทำ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะขอให้เรา ใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับ ถ้าเป็น3ตัว5ตัว10ตัวทำแป๊บเดียวครับแต่หอยจำนวนมากๆก็ต้องใช้ความอดทนเข้ามาช่วยนะ กว่าจะได้เงินร้อยกว่าจะได้เงินบาทนะลำบากเหมือนกันนะครับ ขอให้ลูกค้าเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะ ละเอียดละออแล้วก็ช้าเราต้องคัดให้พิถีพิถัน ส่งให้ลูกค้านะครับ เศษผ้านี้ใช้เยอะ เช็ดนะครับ เรียบร้อย เห็นไหมฮะพอเขาเปิดแงบมามันสกปรกต้องรีบกวาดเช็ดออกเลยครับเอาให้เขาช่วยเขา ออกมาแล้วครับ ถ้าเขาคายหน้ามาอย่างนี้แสดงว่าเขาระเคืองระคาย ยังมีสกปรก ยังล้างออกไม่หมดนะฮะ พยายามช่วยน้องฮะ ก็เหมือนคนนะฮะถ้ามันมีอะไรสกปรกในร่างกายไม่ได้เกาไม่ได้ล้าง มันก็อยู่ไม่สุขอะครับเนาะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า จำเป็นมากๆนะครับ จำเป็นมากๆในความสะอาดก่อนส่ง เช็คก่อนส่งนะ ก็คลิปผมพยายามจะไม่ให้เกิน3นาทีและ5นาทีเพื่อง่ายต่อการโหลดคลิปเนาะ ตอนนี้ผมรู้แล้วละปัญหาตามมาก็คือ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ น้องหอยไม่โอเคนะครับ ปัญหาตามมา น้องหอยยังไม่ยอมจำศีลก็ต้องใช้พัดลมช่วยเป่า หลังจากเช็ดทำความสะอาดแล้ว ถ้าจะให้ไวๆก็ เปิดพัดลมทิ้งทั้งคืนนะฮะพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ดูนะฮะความสกปรกของหน้าหอยเขาเนี่ย ออกมาได้อย่างงี้ดู มืออันนี้ กล้องกับมือผมไม่สัมผัสกันเลยนะไม่มีตากล้องเลย นะ เดี๋ยวดู สกปรกไหม ออกให้หน่อย ออกให้หน่อย พยายามเคาะให้เขาจำศีลไป กดให้แน่นๆตัวนี้ล่ะเพื่ออะไรออกมาเพื่ออะไร นะตัวนี้ล่ะออกมาเพื่ออะไรเนี่ย เช็คดูนะเอานี้อะไรตรงนี้ไม่ยอมเข้าอ่ะ นี่มีสิ่งสกปรกตรงนี้ ตัวนี้ เนี่ยสิ่งสกปรกออกมาอีกแล้วนะ ต้องคอยเช็คให้เรียบร้อยฮะ มันต้องมีเหตุและปัจจัยครับในการที่เขาไม่ยอมจำศีล นะครับมันต้องมีเหตุและปัจจัย นี่ตัวนี้ สกปรกตรงนี้เห็นไหม เป็นขี้หอยเละๆนะครับเป็น เมือกเป็นวุ้นๆนะเขาคายออกมา เขาก็พยายามจะคายทิ้งเลยครับเพราะว่า ถ้าเขาจำศีลไปเนี่ยมันเน่ามันหนองมันหมักหมมนะฮะ ถึงจะไม่มีหนอนแมงวันก็อักเสบของเขาเองนะครับ ดูนะ ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจน้องหอย แล้วลูกค้าก็ต้องเข้าใจผู้ส่งด้วยนะครับที่ขายราคาแบบนี้อะไรอย่างนี้เพราะมันก็มีปัญหาของเขา นะครับ เจอปัญหาเราก็ต้องแก้ปัญหาให้ถูกจุดนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่ทะเลาะกัน เราอย่าให้ นี่เราก็ต้องปล่อยให้น้องหอยเขา ให้นิ่งๆจริงๆนะครับ ถ้าเราคว่ำลงมันจะ ถ้ามันปิดไม่สนิทมันก็อาจจะ คายน้ำและคายความชื้นออกมาตายไหมไม่ตายหรอกครับ นะตายแล้วไม่ตายหรอก คว่ำก็ดีอย่างหนึ่งผมเคยคว่ำแต่วันนี้ผมอยากจะหงาย ถ้าลองดู ถ้ามันไม่ได้จริงๆแล้วก็ต้องเปลี่ยนกลับไปอยู่แผนเดิม ก็คือแบบที่เราเคยส่ง ประจำก็คือคว่ำนะครับ แต่ตอนนี้เช็ดเมือกก่อน เมือกที่ติดตามพื้นติดตามตัวเขา ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคขอบคุณครับ